รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับวิวพงษ์ชนกกันกลับกับรายการ Sport Mafia รายการกีฬา sportainment ที่รวบรวมเรื่องของไลฟ์สไตล์และทุกช็อตเด็ดของวงการกีฬาทั่วทุกมุมโลก คุณผู้ชมคะต้องยอมรับค่ะว่ากีฬาที่ฮิตมากที่สุดในโลกนั่นก็คือฟุตบอล เพราะเป็นกีฬาที่เล่นง่าย เข้าใจกฎกติกาง่ายมากที่สุด แต่ถ้าเกิดข้ามฟากไปฝั่งยุโรป บางประเทศรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาก็ต้องเป็นบาสเกตบอล ซึ่งถ้านำประเด็นในวงการบาสเกตบอล NBA ไปคุยกับคนที่ไม่ได้ติดตาม แล้วก็ไม่ได้ดูหลายคนคงไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยสนใจ แต่มีการแข่งขันหนึ่งที่จะต้องให้คุณติดตาม หรือไม่แล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนต้องอยากดูการแข่งขันนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ศึกบาสเกตบอลที่ทั้งโลกรอคอย ต่อให้เป็นการแข่งขันบาสเกตบอล NBA รอบชิง หรือบาสเกตบอลศึกโอลิมปิกส์ก็อาจสู้ครั้งนี้ไม่ได้ นี่คือศึกสแลมดังก์ยัดห่วงสุดมันส์ที่จัดกันทุกปี ความมันส์ไม่ได้มีแค่การจับลูกบาสกระแทกลงห่วงด้วยความรุนแรง แต่คนแข่งจะต้องมีแนวคิดสุดสร้างสรรค์ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มียาวนานมาถึง 35 ปี และนี่ก็คือท็อป 10 ที่ทั้งโลกได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ความมันส์ศึกยัดห่วง ปี 2008 เจอราลด์ กรีน กระโดดขึ้นไป เป่าเทียนเค้กวันเกิดก่อนดังก์ ปี 1986 ใครบอกว่าจะดังได้ต้องสูง 2 เมตรขึ้น สปัตเว็บที่สูง 170 เซนเป็นผู้เล่นที่เตี้ยที่สุดในการแข่งขันสแลมดังในปีนั้น แต่ลีลาโดนใจพร้อมจัดไปเป็นแชมป์ในปีนั้น ปี 2000 วินส์คาร์เตอร์กระโดดสูงถึง 120 เซนติเมตร พร้อมยัดแขนลงห่วงทำคนในสนามแทบช็อก ปี 2012 เจอร์มี่ อีแวนส์โดดข้ามเพื่อนไม่พอ จัดไปดัง2ลูกในที่เดียว ปี 2008 ปีแจ้งเกิดซูเปอร์แมนในสนามดไวท์ ฮาวเวิร์ดมาในชุดซูเปอร์แมนบิน dunk เรียกเสียงเฮกระจาย ปี 2011 อาจจะไม่ใช่ลูก dunk ที่มีลวดลายสีสันอะไรมาก แต่เบรกกริฟฟินจัดเต็มกระโดดข้ามรถ dunk สุดมัน ปี 1988 แจ้งเกิดสายการบินบนคอร์ตบาสกับตำนานนักบาสไมเคิลจอร์แดนที่เรียกว่าบินแทนกระโดดไกลถึง 450 เซน ปี 2016 แอรอน กอร์ดอนน่าจะเป็นการ dunk ที่ติดตามไปอีกนานเพราะเขาเล่นหยิบลอด and dunk และในปี 2000 กับวินส์คาร์เตอร์อีกครั้งที่ครั้งนี้หมุนทั้งตัวและหมุนทั้งแขน และมาถึงปี 2019 นี้โลกได้พบกับฮามิดู ดิอาโลดาวรุ่งวัย 20 ที่เชิญตำนานร่างยักษ์ 2 เมตร 16 เซนชาคิลโอนีลลงมา และไม่ใช่แค่กระโดดข้ามยักษ์ 2 เมตร แต่ยังเอาแขนยัดไปในห่วง พร้อมเปิดเสื้อซูเปอร์แมนโชว์ความเหนือคนอีก เล่นอย่างนี้รับรางวัลไปเลย